สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
นี่ เนียบมาเลยนะครับ
ครับ
ท่านสารวัตรนะครับผม
ครับผม
นำทีมมาเนาะพี่เนาะ
ครับผม
มากี่คนกี่นายครับพี่
10 นายครับ
โอ้โห10 นายนะครับ
ครับ
เข้าไปด้านนู้นเลยพี่เดี๋ยวพาไปเดี๋ยว
ครับครับเดี๋ยว รอทีมงานครับ
อ๋อรอทีมงานก่อนเนาะ
มีรถสายตรวจมาคันหนึ่ง
อ๋อมีรถสายตรวจมา
ครับ
จากสภ.วานรนะครับผม
ครับผม
พี่นพดลนะครับพี่นพดล ทานข้าวมายังพี่
อ๋อเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ
นี่นะบรรยากาศ
สำหรับน้องๆครับ
พรุ่งนี้ก็น่าจะมาอีกเนาะ
3 วันครับ
3 วันเลย
ครับ
3 วันเลยนะครับ
ครับผม
โอ้
มาพอดี
ปียังหันกันมาเนี่ยผมจำได้อยู่
มาทุกปีนะ อยู่พื้นที่อยู่
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยายออตัวถ่วงข่อย เราเป็นตำรวจอยู่ขอนแก่น
อืม
เจ้าไปยังไงพวกนี้อ้วนเนาะนะเอาข่อยไปคุมงาน เดี๋ยวเอ๊ะสิไปอยู่ได้เพิ่นนะเพิ่นมานี่แหละเพิ่นมาบวงสรวง
อืม
เออปีกายเพิ่นมาอยู่
ครับผม
ไปแซวเล่าอยู่เจ้ามา ไกลแต่ย่าย FC ลุงพล
<laughs> ย่างๆเขาไปเรียนก็ได้พี่
ครับครับ
สารวัตร
เดี๋ยว ถ่ายเล็กน้อยอยู่นี่แหละเออพาเขาไปนั่งถ่ายก่อนไป
ครับไปนั่งเล่นก่อนครับ
ครับครับครับ
นี่นะครับมาก่อนนะครับเดี๋ยวมารถสายตรวจมาตามมานะครับ
ครับ
โอ้มันจัดงามครับเนี่ยปีนี้
เอาก็ยังงามดีเถอะเนาะ
แม่นครับ ทำงาน <laughs> อำเภอมาแล้ว
เว้ยมันก็
<laughs>
ทำงานอยู่ตอนนี้
ทำงานอยู่
เออ งานอยู่ไฟกับอะไรวันนี้เนี่ย
แม่น
โอ้
จัดเต็มจัดเต็ม
ยได้เบิ่งหนังพอดีเข้าไปเลย ได้เบิ่งหนังแล้วบัดนี้
อ๋อในหนังกลางแปลงครับ
ดีหมดแล้ว โอ้ยไม่ได้ดูหนังมา20 ปีพอได้นะ ไม่โดนเลย
สมัย ตะกี้เลย
เออ
โอ้
สมัยนั้นยี่กับ บักไฟขึ้นทั้งเทิงเนาะ
ครับพี่
กับพอโอ้ยพอพากันไปเร็วๆเลย
วางเสือกนะครับ
มาเลย หนาวหนาวเดี๋ยวยางตรงกันแท้ดิไว้เอาเดี๋ยว
<laughs> อากาศบ่หนาวปานใดเนาะปีนี้เนาะ
บ่แล้ว
ปีนี้บ่ค่อยหนาวปานใด
เออ
นี่ครับเจ้าที่นะครับนำทีมโดยพี่สารวัตรนพดลนะครับผม อ๋อพนว่ารถสายตรวจบ่นะ
สายตัวเขาที่ไหนกันโอ้ยพี่จะเอามาห่อแล้วนั่นเลย รถผู้ต้องหา นี่เอามาไปให้ห้อง เอ๊ะ
ครับ
สวัสดีครับผม
นี่พี่อนุวัฒน์นะครับผม
โอ้โห
<laughs>
เอาตรงไหนครับรถจอด เอาแล้วแต่ครับจะให้จอดตรงไหน
โอ้ เอาซื้อเอ็มกันบ่ <laughs> ไอ้ซื้อเอ็มนี่เอาซื้อเอ็มบ่ เอาบ่ นี่นะมาแล้วนะครับรถ ผู้ต้องขัง <laughs> รถขังคนนะไปตีกันเขาหนีก่อนนะครับมือแรกเนี่ย ไปตีกันเข้าก่อนเลยนะมาก่อนมาก่อน FC
แต่เมื่อบอกว่าให้คนกลางคืนเห็นหมด
เขาก่อนด้วยนะ เขาก่อนด้วยนะ
สองคนนั้นลอยอยู่ในทะเล
เดี๋ยวพี่นวัดนำไปนะครับ
อ้าวสวัสดีคุณนาที
โอ้วายุนาคุณวายุนาคุณ
ที่บ้านด้วยกันนี่แหละ
ที่บักมืดโดด บักมืดโดดขึ้นรถได้เนี่ย
กินข้าวแล้วบ่ นี่แหละมากินอยู่นี่แหละ
นี่ครับเจ้าหน้าที่มาแล้วนะครับผม ใครตีกันเรียบร้อยนะครับงานนี้ สารวัตร สั่งการแล้วเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย
9 นายแล้วดีครับ
ผมมีชุดอยู่เดี๋ยวผมจะใส่ชุดเหมือนเขาเอาชุดมาอยู่ชุดมาอยู่ นี่นะครับเจ้าหน้าที่มาแล้วนะครับผม เต็มกำลังนะครับ10 นายนะครับวันนี้ร่วมกับผู้นำหมู่บ้านนะครับ เคลียร์กันละ สารวัตร หูจักหน่วยเฮาอยู่
ช่วยมา
ตามสบายเลยพี่ โอ้นะครับมาทางโรงพักนะครับผม10 นาย10 นาย มาร่วมบูรณาการกับผู้นำหมู่บ้านนะครับแล้วก็ชลบของชุมชนนะครับ
ทหาร2 นายครับบวกกับเจ้าที่9
ครับผม
นายก็เป็น11 นายครับ
ครับ
บวกกับอาสาประมาณ40 นายคืนนี้เจอกัน
เจอกันเจอกันล็อกเลยนะพี่ล็อกเลยนะ
ล็อกแน่นอน
ใครมีเบาะแสนะครับแจ้งเลยนะครับแจ้งได้เลยใครมีเบาะแส แก้ว นี่ครับอัปเดตล่าสุดนะครับบรรยากาศล่าสุดที่ลุงพลป้าแตนนะโอ้ท่านไหนทักทายป๋าอยู่ป๋าสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหมาถึงพอดีครับพี่ลุง
เจอคนดังเจอคนดัง
โอ้โหนะครับเยี่ยมครับได้การเลยครับพี่น้องนะครับ
เจอคนดังนะเนี่ย นอนน้ำมือเก่าด้วยเนี่ย
ดังครับ ถ้าเปิดดังๆเฮี้ยงดัง
นอนน้ำมือเก่าด้วยเนี่ย
โอ้ยได้เลย
โอ้โหนี่ครับ
ก็มีทางเบานุนะครับนอนด้วยกัน
อาสามไป
มาวันนี้ก็มีหมวดเอ็มนะครับแล้วก็ทาง รวมเป็น3ครับ มานอนด้วยกันเมื่อแรงครับพี่น้อง
ครับผม
จักสิได้นอนบ่ได้นอนหรอปะ
นอนมันต้องนอนนะ
นอนเนาะโอเค
นอนน้อยแต่นอนนะ
ครับแล้วก็ ดังไอ้กองพื้นเอาไว้ตุ้มโฮมไว้แล้วอยู่
อ๋อหน้ารถป่ะ
ข้างหลังคุณละ
โอ้เจ้าเจ้าเจ้า
ถ้ามันดึกมันยังก็ค่อยว่ากันขี่ดังเค็มก็ได้
ครับผม
ขอบคุณพี่น้อง FC ที่เคารพรัก
นี่ครับลุงพันธ์นะครับไลฟ์สดอยู่นะผม
ท่านนะครับผม
FC
นะครับเพื่อนให้ลงประมาณทุ่มหนึ่งครับผมก็ได้ลงแล้วล่ะพี่น้องนะครับต่อไปก็จะเป็น คลิปยาวนะพี่น้องเด้อยาวแบบเป็นชั่วโมงมาละปานไลฟ์สดมาละเอาแบบนั้นกันเนาะพี่น้องขอบคุณอย่างสูงขอบคุณที่ยืนยันการรับชมด้วยการกดไลค์ครับพี่น้องนะครับยังมีภารกิจยิ่งใหญ่นะ ลงไลฟ์คนนั้นพี่น้องเด้อ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทักทายป๋าหน่อยทักทายป๋าหน่อย
โอ้ไม่พบกันหลายวันนี่หล่อขึ้นเป็นปะโถ
ทักทายกันไปรอบนึงล่ะจำกันไม่ได้ดิ
ต้องมาเบิ่งคมขำขนาดนี้นี่มีน้ำมีนวลอ่องต้องเลยนะหัวใจยังว่างหัวใจยังโสดใช่ไหม
FC ล่าสุดนะครับบรรยากาศล่าสุดเจ้าหน้าที่มานะครับเจ้าหน้าที่มาแล้ว เจ้าหน้าที่มาแล้วนะครับผมล่าสุดเนาะ ก็เป็นการป้องกันนะครับป้องกันเหตุไว้ล่วงหน้า เตรียมการไว้นะครับ3 วันติดนะครับ3 วันติดสารวัตรแจ้งแล้วนะครับสารวัตรแจ้งแล้ว3 วันเลย
ใจเอ็มครับ คอนเน็กกับ
โอ้ยไอไปส่วนมาถ้าพุ่นเขาเจ้าจอดอยู่พุ่นนี่แหละข้างบ้านพี่หนึ่ง
เอิญแยงเขามา
แม่เลยไปต้อนรับ
เรียกเข้ามาแล้วเมื่อกี้สุดยอดมากนะครับ
เอาไปเคลียร์แล้วเขาไปเคลียร์แล้ว
ถ้าไม่เรียกเข้ามาเดี๋ยว
เราคุยกันง่ายคุยกันง่าย
เพิ่นมากายแยงเข้ามาเนาะ
เหมือนพี่เป็นน้องกันนะครับก็คุยกันก็รู้จักกันนะครับเขาก็รู้จักค่ายเรา มีทีมงาน อยู่ศรีธาตุกับมีหมูเพิ่น ยังยิ้มยิ้มเลยละ ดาบยิ้มฮึดหมวดยิ้มหมวดยิ้ม
เสียทรงเหรอ
ทีมงานโอเคนะครับผมอัปเดตล่าสุดสภ.ศรีธาตุก็มีเพื่อนอยู่นะครับสารวัตรนพดลนะครับผม โอเคนะครับแก้วพี่น้องแก้ว